ไผมักดีกะหาดีไว้ หาเอาเอง จั่งสิแม่นพี่น้องเอ้ย อยู่ซื่อๆ มาคืออยากได้ กะเชิญเจ้าถ้าตรงเอา บ่มีไผสิออนซอนซ้ำ หาเอาเอง ซั่นตั๋วมันจั่งแม่น เกิดเป็นคนในโลกนี้ สมควรใช้แน่สมองพี่น้องเอ้ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคม ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝากเช่นเคยนะครับ ซึ่งความหมายผญาบทนี้หมายความว่าใครรักดีก็ต้องหาเอาเอง คิดอยากจะได้แต่ไม่ทำมันจะได้ได้ไง มีมันสมองก็ต้องควรใช้ให้มันเกิดประโยชน์ อย่าให้ใช้ในเกิดโทษครับ ก็สรุปรวมความในผญาบทนี้หมายความว่า ดีหรือชั่วอยู่ที่ตัวทำ สูงหรือต่ำอยู่ที่ทำตัว เราอยากจะเป็นอะไรก็สามารถเป็นได้ กำหนดชีวิตได้ กำหนดอะไรได้ ขึ้นอยู่กับเราเลือกเองว่าจะเลือกจะทำยังไง เราก็สามารถเลือกเองได้ จะให้คนอื่นหามาให้ก็คงเป็นไปไม่ได้ เราอยากจะได้อะไรเราต้องสู้ด้วยสองมือสองแขนสองขา ด้วยสติปัญญาของเรานี่เอง ไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นมาทำช่วย เราก็สามารถประสบความสำเร็จได้ สมองใช้ให้มันเยอะๆ ใช้ให้มาก ทั้งทักษะทั้งความจำใช้ให้มันเยอะๆ มันก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้ครับ เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายก็พินิจพิจารณานะครับในเรื่องนี้ ว่ามันจริงเหมือนผญาบทนี้หรือเปล่านะครับ ที่ท่านบอกไว้ ว่าเป็นคนในโลกนี้ก็ควรจะใช้สมองในการวิวัฒน์พัฒนาตัวเองให้ 100% หรือให้สมบูรณ์แบบมากที่สุด อย่าคอยแต่ให้คนอื่นมาช่วยมาอะไร ควรจะทำเองบ้าง เพื่อจะให้เกิดความประสบความสำเร็จในภูมิใจ ความภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำนะครับ ซึ่งเป็นบทผญานะครับที่ออกในเชิงที่ว่าตักเตือนเราท่านทั้งหลาย ถ้าอยากได้ดีก็อย่าไปขี้เกียจ ก็อย่าไปทำชั่ว ถ้าจะอยากฉลาดก็ต้องใช้มันสมองให้บ่อยๆ คิดให้ดี คิดให้ถี่ถ้วน ในสิ่งที่กระทำนั้น สิ่งใดทำไปถูกใจแต่มันไม่ถูกต้องก็ไม่ควรทำ ถ้าสิ่งใดมันถูกดี ถูกที่ ถูกเวลา ถูกบุคคล ถูกกับงานก็ต้องทำไป เพื่อให้เกิดความสำเร็จหรือคุณงามความดีตัวตัวเองนะครับ ก็คงฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ